ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นด้วยเศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัว เถิดประชาชนผู้ประเสริฐ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ <coughs> ชวนคิดชวนคุยนะสนิมจับนะช่วงนี้ เพราะว่าไม่ค่อยจะได้ จัดรายการบ่อยนักนะครับ แต่ก็ได้อธิบายพี่น้องไปว่ามันมีเรื่องที่ต้องทำหลายเรื่อง แล้วก็ การจะจัดรายการก็ใช้กำลังเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ ก็ต้องอาศัยแรงจูงใจ แล้วก็บังเอิญว่าช่วง 4-5 วันเนี่ยนะครับ ผมให้น้องๆนะครับที่ช่วยงานของมหาวิทยาลัยประชาชน ให้ดีไซน์เว็บไซต์นะครับทำ 4-5 อันที่ นะครับดูเป็นมืออาชีพหน่อย แล้วก็มีข้อมูลอะไรที่เก่าๆนะครับ เก็บไปรวบรวมเอาไว้จะได้เป็นที่เป็นแหล่ง นะครับ แล้วก็ host ของทางเว็บไซต์เท่าที่อยู่กระจัดกระจายเนี่ยมันก็จัดการยาก ก็เลยให้ทีม webmaster เนี่ยเขาดูแลนะครับเป็นเรื่องเป็นราว ก็วันนี้นะครับอยากจะ นำประเด็นที่น่าสนใจมาชวนคิดชวนคุยกันนิดนึง มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศ อัฟกานิสถานนะครับพี่น้องครับ เรื่องในอัฟกานิสถานนี่ก็เป็นที่เข้าใจกันว่า ปัญหาเกี่ยวกับสุภาพสตรีเนี่ยเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสมานานนะครับ ก็คือผู้หญิงเนี่ย โดยธรรมชาติของสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่ สังคมมุสลิม แล้วก็สังคมนะไม่ใช่ เฉพาะศาสนาอย่างเดียวแต่มันเป็นธรรมเนียมขนบธรรมเนียมประเพณี ซึ่งแยกกันไม่ออกนะครับ บางเผ่านั้นจะมีความเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของผู้ชายที่เหนือกว่าผู้หญิง สิทธิเสรีภาพต่างๆ ค่าความเป็นคนของผู้ชาย มากกว่าผู้หญิง แต่ว่าสังคมอัฟกานิสถานนี่ก็เหมือนสังคมทั่วไปทั่วโลก ที่จริงๆแล้วนะครับ มนุษย์ ก็ได้รู้ได้เห็นและอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลก เพราะฉะนั้นก็มีการต่อสู้กันอยู่ แล้วกระแสโลกาภิวัตน์ก็ทำให้อัฟกานิสถานนั้น นะครับถูกกระแสตะวันตกนั้นเข้าไป การให้สิทธิสตรี การให้การศึกษากับสตรี และความอยากรู้ของสตรี และธรรมชาติของสตรี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มีความฉลาด มีความปรารถนา มีความคิดที่ดีงาม นะครับ มีความอยากจะมีอิสรภาพเสรีภาพเหมือนกับผู้ชายทั่วไป มันก็เลยอุบัติขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นความตึงเครียดภายในของสังคมแห่งนี้ แต่นะถึงแม้จะมีการลงทุนทางด้านการศึกษา นะครับ ลงทุน เรื่องของ การให้ความช่วยเหลือเรื่องการสุขภาพอนามัย การจัดการการบริหาร นะครับ ทุกอย่างการพัฒนาสังคม แต่ว่านะครับก็ยัง ไม่สามารถจะทำให้ทุกอย่างนั้นนะครับก้าวหน้าไปได้ตามที่หลายคนปรารถนานะครับ ครับพอดีมีโทรศัพท์เข้ามาแทรกเข้ามานะครับเลยหยุดนิดนึง ทีนี้ต้นตอข่าวที่เป็นที่มาของเรื่องตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องน่าเศร้ามากพี่น้อง ผมก็อยากจะชวนคิดชวนคุยว่าเอ๊ะสังคมเราเนี่ย มันเป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับ ก็คืออันนี้เป็นหนังสือพิมพ์นะ Stars and Stripes ก็เป็นหนังสือพิมพ์ในอเมริกา นะครับ ให้พี่น้องได้รู้ไว้ก็ทางอเมริกาก็มองสังคมทาง มุสลิมทางโลกตะวันออก ก็ ด้วยท่าทีที่อาจจะนะครับมุมมองที่ต่างกันว่างั้นเถอะมันก็ให้พี่น้องเข้าใจเอาไว้ ข่าวตรงนี้เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าผู้หญิงแอฟกันเนี่ยเป็นกังวลต่ออนาคต นะครับ เพราะ ในช่วงที่มันมีการฆ่าผู้หญิงคนหนึ่ง อย่างโหดเหี้ยม นะครับตอนนี้ก็ผู้หญิงก็ออกมาประท้วงเริ่มประท้วงละคือโลกทุกวันนี้นะมันเหมือนกับประเทศไทยเลยพี่น้อง กษัตริย์ก็อยากจะปกครองพลเมืองนะครับคนที่ได้อภิสิทธิ์มาก็คิดว่า จะให้ประชาชนเขายอมรับตัวเองจะทำอะไรก็ได้ นะครับจัดการอะไรก็ได้จะเอาใครเข้าใครออกได้ดังใจหมดเพื่อที่ว่าตัวเองจะได้นะครับรักษาสถานภาพการเป็นเทวดาการเป็นอภิสิทธิ์ชนการเป็นคนดีการเป็นคนมีฐานะ ไปสถานทูต ที่ไหนเนี่ยเขาต้องให้ทันทีไม่ต้องมาถามคำถามอะไรเงี้ยเพราะฉันเป็นคนดีฉันทำประโยชน์เยอะนะครับนี่ คือระบบเก่าๆอย่างนั้นแต่ว่าโลกปัจจุบันเนี่ยคนมันรับรู้แล้วก็คนเชื่อมั่นว่าทุกคนควรมีสิทธิ์เหมือนกัน นะครับ บ้านบ้านหนึ่งเนี่ยเกิดมาเนี่ยนะครับ ไม่มีปัญญาไปหาหมอไปหาแพทย์ นะครับ ยากจนข้นแค้น กินน้ำพริกผักนึ่งตลอดกาลนะครับไม่ค่อยได้กินเนื้อสเต็กอะไรเลยแต่อีกคนหนึ่งมันร่ำรวยเอาร่ำรวยเอามีที่ดินเต็มบ้านเต็มเมือง รวยกว่าพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับอยู่กินสุขสบาย พอประชาชนเลือกรัฐบาลเข้าไปมีนโยบายให้ไปหาหมอเสียเงินแค่30 บาท มีกองทุนหมู่บ้านให้ยืมนะครับชีวิตดีขึ้นก็อยากจะเลือกพรรคนี้ต่อ แต่พรรคนี้มีพลังมากแล้วไปขัดกับไอ้คนกลุ่มแรก ไอ้พวกอภิสิทธิ์ชนทั้งหลายก็เลยมาไล่นะล้มรัฐบาลของเขาแล้วชีวิตเขาเดือดร้อนอีกนะครับจะเอาผลประโยชน์ที่เขาเคยได้กลับคืนไปอีก เขาก็ไม่พอใจลุกขึ้นมาสู้พอลุกขึ้นมาสู้ก็เอาปืนยิงหัวเขาเอาลูกหลานของประชาชนเหล่านี้แหละ จับปืนเอาไปฝึกซะให้จงรักภักดีให้เห็นนะในส่วนที่เขาอยากให้เห็น นะครับเสร็จแล้วก็เอาปืนมาไล่ยิงพี่น้องประชาชน นะ นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็เป็นความขัดแย้งกันจนถึงวันนี้ขณะเดียวกันในสังคมแอฟกันเนี่ย ก็เป็นแบบเดียวกัน โลกที่มันพัฒนาไปแล้วเนี่ย นะครับก็จะมีการนำเอานะ เอาภาพของโลกปัจจุบันเอาความรู้ไปให้นะครับให้ทุกคนนั้นเข้าใจว่ามีค่าความเป็นมนุษย์เหมือนกันผู้หญิงผู้ชาย แล้วไอ้สังคมแบบเก่าที่นะครับอยากจะให้คน นะครับนับถือแนวทางแบบโบราณนั้นก็ยังเป็นอยู่โดยเฉพาะผู้ชายซึ่งเป็นฝั่งที่ได้เปรียบ เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นก็คือ มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ27ปีผู้หญิงอัฟกันเนี่ยนะครับ เธอชื่อ นะครับ ฟากุนดานะครับ ฟากุนดา เรื่องของเรื่องคือเมื่อวันที่19ที่ผ่านมาเนี่ย เธอไปที่มอสนะครับ มัสยิด แล้วก็ในนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่ามีไอ้กลุ่มคนที่เป็น พวกนักบวชไอ้พวกที่เป็นผู้นำศาสนาเนี่ย ก็ออกมาบอก กล่าวหาเธอว่าเธอนั่นแหละเป็นคนเผาคัมภีร์กุราน ซึ่งปรากฏว่าตำรวจสอบสวนมาแล้วก็ปรากฏว่าไม่เป็นจริงนะครับเป็นข้อกล่าวหาที่มันผิดแต่ลักษณะอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ทำให้นะผู้คนที่อยู่รอบๆข้างในเมืองคาบูในเมืองหลวงเลยผู้ชายเนี่ยก็เข้ามา คือผู้ไอสังคมแอฟกันเนี่ยมันจะเป็นแบบหนึ่งนะ ถ้าคนคนหนึ่งชี้นิ้วปุ๊บที่เหลือจะมุงเข้ามาพอมุงเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วก็จะเกิดพฤติกรรม อย่างที่เราทราบกันนะเหมือนทางภาคใต้ถ้าใครขับรถชนเนี่ยถูกไม่ถูกไม่รู้ล่ะนะแต่ถ้าเขารู้ว่าเป็นคนของเขานะครับ พี่น้องกันรักกันเนี่ย ก็จะต้องทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นนะครับเป็นผู้ร้ายจนได้แล้วก็ใช้วิธีการเข้ามารุมอันนี้เท่าที่ผมเคยได้ยินเล่ามานะครับแต่ไม่ได้บอกว่าพี่น้องทางภาคใต้เป็นอย่างนั้นแต่รู้ว่าข้อดีคือว่าเป็นการรักพวกรักพ้องอ่ะ คือเขาเรียกว่าเป็นม็อบนั่นแหละ แต่ม็อบเนี่ยถ้าเป็นแมสธรรมดานี่ก็คือคนที่ไปรวมตัวกันทำอะไรทำตามกัน นะครับ รวมกำลังกันลงขันกันด้านดีมันก็มีแต่ถ้าเป็นม็อบก็คือฝูงชนที่บ้าคลั่ง ไม่มีการควบคุม นะครับ ก็ปรากฏว่าหลังจากที่ นะนักบวชนะคือหรือผู้นำศาสนาเนี่ย นะชี้นิ้วว่าเธอเนี่ยแกเนี่ยมันเผาคัมภีร์ผู้หญิงคนนี้อายุ27ปีเนี่ย ก็เกิดข้อขัดแย้งกันนะว่างั้นเถอะนะครับ ปรากฏว่าผู้ชายที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็ล้อมตัวเข้ามา แล้วก็คงจะพอนึกภาพออกนะ ใหญ่นี่มันชั่วมันเลวนะครับแล้วก็ไอ้คนที่เป็นคนเริ่มต้นเป็นผู้นำศาสนาที่ชี้นิ้วมาที่ผู้หญิงคนนี้ก็คงจะมีอิทธิพลพอสมควร ผู้ชายเหล่านั้นก็ปรากฏว่า เข้ามาล้อมแล้วก็เริ่มปาก้อนหินใส่เธอ แล้วก็ฆ่าเธอนะครับจนเสียชีวิต นะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตำรวจก็อยู่ใกล้ๆนะเป็นผู้ชายแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ บ้านพักของประธานาธิบดีซะด้วยในเมืองคาบู ไม่มีใครเข้าไปช่วยผู้หญิงคนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วก็นะครับมีการเพิ่งจะเสียศพไป ก็เลยทำให้ผู้คนที่อยู่ในอัฟกานิสถานเนี่ยโดยเฉพาะนักกิจกรรมทั้งหลาย ซึ่งผู้หญิงก็มีส่วนไปร่วมช่วย NGO เยอะเพราะฉะนั้นเขาก็เรียนรู้เรื่องสิทธิสตรีเรื่องอะไรต่างๆการศึกษาต่างๆได้เข้าไป ก็ทำให้บรรดานักกิจกรรมต่างๆนั้นเกิดความกังวลว่า หลังจากที่โลกตะวันตกได้เข้าไปแล้วก็นำการศึกษานำความคิดแบบประชาธิปไตยนะครับไปให้กับสังคมอัฟกัน ลงทุนไปเยอะนะครับ ก็ปรากฏว่าวันนี้ดูเหมือนว่าขบวน ของฝั่งอนุรักษ์นิยมนั้นก็จะตีโต้กลับมา แล้วพฤติกรรมอย่างเงี้ยนะครับ ที่ใช้ความป่าเถื่อนล้าหลังอย่างนี้เพื่อจะปิดกั้นแล้วก็เขาจะเน้นสตรีเน้นผู้หญิงมากนะครับ เราจะเห็นว่าในประเทศนั้นเนี่ยนะครับคนแก่ถ้ามีเงินหน่อยก็สามารถจะไปเอาเด็ก12 13มาเป็นเมียได้ นะครับผู้หญิงก็จะถูกกดเอาไว้ นะครับ มันเป็นสังคมล้าหลังจริงๆนะครับล้าหลังจริงๆในแง่ที่เอามาตรฐานปัจจุบัน มาจับว่าโลกปัจจุบันที่ผู้ชายผู้หญิงเท่าเทียมกันแต่ว่าสังคมแอฟริกันยังต้องการให้ผู้หญิงนั้นเป็น ช้างเท้าหลังหรือว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเป็นคนที่นะครับถ้าแต่งงานแล้วก็ต้องดูเอาใจสามีอะไรเงี้ยมันเลยเกิดเหตุการณ์ผู้หญิงเนี่ยฆ่าสามีเพราะไม่ได้รักตั้งแต่ต้นพอไปแล้วก็มาบังคับจะมาร่วมเพศด้วยอะไรด้วยแล้วไม่ชอบรังเกียจมากสุดทนไม่ไหวก็ฆ่าอย่างนี้เป็นต้น คือ clash ระหว่างนะสังคมเก่ากับสังคมใหม่ตอนนี้เนี่ยมันเผชิญหน้ากันอย่างแรง นะครับ เหมือนหลายที่เพียงแต่ว่านะอย่างบ้านเรานี่เป็นเรื่องของทางการเมืองเรื่อง อุดมคติทางการเมืองเรื่องวิถีชีวิตในโลกปัจจุบันอัฟกันเนี่ยมันจะไปอิงทางด้านความเชื่อ ทางศาสนา นะครับแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเก่า กับโลกสมัยใหม่ ทีนี้เรื่องที่เขาเป็นกังวลก็คือว่า ให้การศึกษาอะไรไปแล้วเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะเพราะผู้ชายที่มาฆ่า นะผู้หญิงคนเนี้ยนะครับ ฟาคมาอะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับกำลังดูมีคำว่าบาชดอสน่าสนใจ คือตอนฆ่านะพี่น้องนะฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยเอาร่างกายไปทิ้งที่ โอ้โห แล้วเผาด้วยฮะ เอาร่างกายไปทิ้งใน ย่านที่ริมแม่น้ำคาบูนะซึ่งไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่มั้งนะครับริมฝั่งแม่น้ำแล้วก็มีขยะเต็มไปหมดเลยเอาร่างกายไปทิ้งไว้แล้วก็เผาฮะ น้องคนนี้ก็เลยนะครับฟาคุนด้านะครับน้องฟาคุนด้าเนี่ย ก็เลยทำให้เกิดกระแสการลุกขึ้นมา แต่คนที่ฆ่าเนี่ยพี่น้องเป็นคนที่มีการศึกษาคนแต่งตัวดีอยู่ในคาบู คนก็เลยตั้งคำถามว่าการศึกษาที่ให้ไป ทุนรอนและกำลัง ที่ทุ่มเทลงไปเพื่อจะปรับสังคมแห่งนี้ นะครับให้สอดคล้องกับโลกปัจจุบันโลกตะวันตกให้เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันนั้นวันนี้กลับกลายเป็นว่า นะครับเป็นความรุนแรงซึ่ง เกิดขึ้นในวัฒนธรรมอย่างนี้ จะเป็นการย้อนถอยหลังไปหรือเปล่าก้าวที่ย่างมาในการที่ทำให้เป็นสังคมเป็น civil society นะครับเป็นสังคมโลกปัจจุบันให้ผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมกันนั้นกำลังจะถูกดึงถอยหลังไปด้วยวัฒนธรรม และปรากฏการณ์อย่างนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราไม่ต่างจากตรงนี้นะพี่น้อง พฤติกรรมการโยนหินแล้วก็ฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงนะอายุ27ปีเป็นเด็กสาว จนตายเสร็จแล้วก็เอาไปเผา นะครับเพียงเพราะว่ามีนักบวชซึ่งมีข้อขัดแย้งกันไม่รู้ขัดแย้งเพราะอะไรนะครับใครจะไปรู้ว่านะผิดใจกันเรื่องอะไร แล้วก็ชี้นิ้วใส่เธอ ตำรวจค้นแล้วพบแล้วก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีพฤติกรรมอย่างนั้น แล้วก็ฆ่าเธอข่มเหงเธอทำร้ายเธออย่างนั้นนะครับ ไม่ต่างกับประเทศไทยที่วันนี้ประชาชนต้องการดูนะปกครองตัวเอง เขารู้แล้วว่าผู้นำนั้นควรจะต้องมาทำงานเพื่อพวกเขาทำให้ประเทศชาติเจริญปากท้องเขาอยู่ดีประเทศชาติมีความหวังพัฒนาขึ้น แต่ว่าไอ้พวกนะเอาดีแต่พูดอ้างแต่ความดีแต่ทำไม่ดีนั่นนะแล้วอยากได้อภิสิทธิ์ในการครอบงำประเทศนั้น ก็ออกมาต่อสู้แล้วใช้ความรุนแรงอย่างสาหัสแล้ววันนี้ถึงขนาดใช้ ความเป็นเผด็จการอย่างสุดๆผ่านตัวแทนทหารของพระราชินี แล้วก็เครือข่ายของเจ้าทั้งหมดเพื่อจะดึงสังคมกลับคืนหลัง นะครับเทนชั่นตรงนี้มันไม่มีทางยอมกันวันนี้ผู้หญิงที่อัฟกานิสถานนั้น เขาลุกขึ้นมาแล้วก็ เป็นคนนะประคองหีบศพ ไปยังงานเผางานพิธีนะครับงานฝัง โดยที่ ปกติแล้วเนี่ยการ แบกหีบศพเนี่ย จะเป็นงานของผู้ชายแต่วันนี้ผู้หญิงเข้ามาบอกว่าไม่เอาจะขอประท้วงแล้วก็แสดงสิทธิ์ของความเป็นสตรีนะครับนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับ เราก็หวังว่าในประเทศไทยนั้นนะครับ คนที่เกี่ยวข้องจะได้เรียนรู้จากปรากฏการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกว่าสังคมมันต้องเปลี่ยน Thailand needs a radical change เติมไปอีกหน่อยภาษาอาจารย์ชูพงศ์ Thailand needs a radical regime change ต้องเปลี่ยนระบอบกันแบบพลิกราก นะถอนรากถอนโคนเลยทีเดียว นะครับ ทีนี้จะเปลี่ยนอย่างไรนะครับถ้าจิตสำนึกเราเข้าใจคนที่เคยได้เปรียบเคยเหยียบย่ำ ก็เข้าใจความจริงแล้วหันกลับมาเอาหลักการสากลเข้ามาเป็นตัวประคอง ก็คงจะทำให้ปรากฏการณ์ต่างๆในประเทศไทยนั้นจบลงโดยง่ายยิ่งขึ้นซึ่งวันนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่านะครับ สิ่งที่ปรากฏนั้นนะครับสิ่งที่ทำกันนั้นเป็นผลนะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีแล้วคนที่เกี่ยวข้องนะครับก็เดือดร้อนกันไปหมดนี่เป็นภาพของพี่ชายนะครับเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิต เธอไปงานศพก็ปรากฏว่าจำเป็นจะต้องมีเอสคอร์ตมีคนช่วยมาดูแลนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยดีไม่ดีจะโดนไอ้ฝูงชนที่บ้าคลั่งนั้นเข้ามาทำร้ายอีก เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศอัฟกานิสถาน มองอัฟกานิสถานแล้วก็มามองตัวเองนะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะไม่ ย้อนยุคไปสู่สังคมซึ่งมันเป็นแอนาคีนะครับสังคมที่ไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์สังคมที่ใช้กฎกูมากกว่ากฎหมายนะครับสังคมที่เป็นความเผด็จการเหยียบย่ำความศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ แล้วก็ นะครับเหยียบย่ำหลักการที่ดีที่ทำให้ประเทศต่างๆนั้นเจริญก้าวหน้าในโลกปัจจุบันนะครับแล้วเราพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ